ป๊าดโธ่ พี่น้องมาเบิ่งนำกันดูนี่ พี่น้อง ปานหมูน้อยนอนเฮียงกัน บักแตงอิหยังคือปานนี่ พี่น้องอย่าคิดเลิกเด้อ <laughs> นี่พี่น้อง ปานหมูน้อยนอนเฮียงกันเนาะ บักแตงอิหยังคือเป็นจั่งซี้ ป๊าดโธ่ พี่น้อง พี่น้อง เอาชมเอา ชมเอาพี่น้อง เบิ่งดู พุ้น อ้นต้น อ้นต้นอยู่ พี่น้องอย่าคิดเลิก <laughs> พี่น้อง พี่น้อง เบิ่ง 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 <laughs> บักแตงหมูน้อย <laughs> บักแตงหมูน้อย บักแตงหมูน้อย โอ้ อลังการงานสร้าง พี่น้อง